เทาแลมโบ พันเก้าคอกซิ่ง ใส่โปรวัน หลังเป็นกระทะบรรทุกนะครับ คอกซิ่งแซมเลสซะด้วยอ่าสวัสดีครับมาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับอ่าอย่างเช่นคลิปนี้นะครับรถลำนี้เป็นตัวตอนเดียวเครื่องพันเก้าเจ้าเทาแลมโบครับไปดู รายละเอียดกันดีกว่าฮะหล่อไหมฮะแบบนี้อ่าเดี๋ยวไปดูนะว่าจะเขาจัดส่งกันเท่าไหร่อะไรอะไรยังไงนะครับ อ่ะมาดูก่อนเลยนะครับนี่เทาแลมโบ นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วลำนี้นะครับรอลูกค้ามารับนะอ่ะเรามาเจาะกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นแม็กโปรวันนะครับห้ารูนะครับห้าก้านนะครับมีอะแดปเตอร์แปลงรูนะครับ นิ้วครึ่งนะครับโดย โดยที่จริงๆแล้วอ่ะอีซูเนี่ย ล้อนะครับมันเป็นหกรูนะอันนี้แปลงหกออกห้านะครับเพราะว่าแม็กมันเป็นห้ารูนะครับต้องแปลงนะมีอะแดปเตอร์แปลงรูนะครับยางเบอร์สองสามห้าห้าศูนย์ นะฮะ ถามว่ายื่นไหมอ่ะดูกัน มันก็ต้องยื่นนิดนึงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมีตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับทำให้ล้อเนี่ยยื่นอยู่แล้วนะครับ นี่เอาฝ่ามือสอดนะครับห้านิ้วสอดนะครับลำนี้โหลดหน้าสองนิ้วโหลดหลัง สามนิ้วอ่ะบอกเลยด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาเอาฝ่ามือสอดกันดูนะอ่ะมาดูฟิล์มกันดีกว่าครับฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับ ดำนะครับ หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าดูนะถ้าชอบแบบนี้จำไว้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้นะถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะใสหน่อยแต่นี้เป็นฟิล์มเซรามิกดำนะดูต่อ เดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูต่อล้อหลังเป็นกระทะบรรทุกหรือกระทะผ่านะครับยางมิชลิน นะ เอ็กซ์ ซี ดี สอง เบอร์ สองสองห้า นะ เจ็ดห้า สิบห้า ซี นะเป็นยางสำหรับบรรทุกนะฮะเพราะว่ามีตัว C นะฮะถ้ามีตัว C นั่นหมายความเป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่ามีชั้นผ้าใบหนานะครับเหมาะสำหรับบรรทุกลำนี้เอาไปบรรทุกก็ต้องใช้ยางบรรทุกอ่ะเหมาะแล้วนะครับอ่ามาดูต่อเป็นคอกนะครับแซมเลสนะ นี่เห็นไหม แซมเลสเพื่อความสวยงามนะครับ เพราะปกติเป็นเป็นท่อแป๊บปกตินี่เลยนะเนี่ยเนี่ยเป็นแป๊บนะแต่ว่าเราแซมเลสเพื่อความสวยงามด้วยนะครับความสูงนะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เมตรนี่ ถ้าเรา ไม่มีตลับเมตรเรานับเส้นเอานะครับนี่เขาเรียกว่าเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเส้นครึ่งสิบเส้นครึ่งเนี่ยโดยความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เมตรคือเมตรสามสิบห้านั่นเองลำนี้ เมตรสามสิบห้านะสำหรับคอกนะครับอีกอย่างหนึ่งลืมเลยนี่ ห้านิ้วสอดแต่คับๆหน่อยนะครับโหลดหลังสามนิ้วนะอ่ะมาดูกันเป็นไง คอก แซมเลสนะครับเมตรสามสิบห้าตัวนี้ตัวกั้นท้ายนะตัวกั้นท้ายวางไว้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีเนี่ยกั้นท้ายเนี่ยฮะ นะกั้นท้ายกั้นท้ายนะครับ ลำนี้ขอบอกเลยว่า เป็นยังไง หน้าสองหลังสามเทาแลมโบ หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้าสนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับพี่อาร์ต ยินดีดูแลนะครับทั้งคอกซิ่งคอกแซมเลสตู้ทึบสองเมตรสิบตู้ทึบเมตรแปดตู้ทึบเมตรเก้านะครับหลากหลายก็มาสอบถามกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนด้วยเจ้าเทาแลมโบลำนี้คอกซิ่งแซมเลสนะครับ บ๊ายบาย